วันนี้นะ เราจะพูดถึงเรื่อง การกำจัดการรบกวนในการทำ Zoom นะโดยเฉพาะในฐานะที่เป็น host การ host โดยที่ไร้สิ่งรบกวนนะครับโดยเฉพาะเมื่อการประชุมนั้นเป็นทางการการประชุมที่ มีผู้เข้าประชุมมากมายการประชุมที่เราต้องการที่จะให้การประชุมเนี่ยนะครับมีผล ให้ผลเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังอย่างแท้จริงนะวันนี้นะครับยินดีต้อนรับปรบมือให้ทุกท่านเลย นะฮะ นะคนดูเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวลุงอุ๊จะเซตอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันมีเสียงเนาะลุงอุ๊ก็จะ mute all แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครใช้เสียง แล้วก็ในการเข้าห้องประชุมเราก็ไม่อนุญาตให้ใครเปิดไมค์แล้วก็ mute participant ไว้ด้วยนะครับอัตพันธ์ปิดกล้องก่อนเราบังคับปิดกล้องได้ไหมเนี่ย เราบังคับปิดกล้องได้ไหม นะ stop video นั่นนะเรา stop ปิดกล้องได้คือในฐานะ host นะฮะ stop <laughs> บังคับให้ปิดกล้องนี่คุณอัตพันธ์ยังอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนก็มีคนถามว่าเราจะ control เรื่องของ หน้าจอนี่ยังไงหมายความว่าเราจะให้คนเนี่ย เห็นจอของใครยังไงอย่างนี้นะครับตรงนี้ครับมันจะมี speaker view นะฮะถ้าเผื่อว่ามันแสดงว่า speaker view แสดงว่า มันให้เรากดเพื่อให้เป็น speaker view speaker view ตอนนี้เนี่ยนะครับ เป็นคุณพันศักดิ์นะฮะเพราะคุณพันศักดิ์จะ น่าจะ เป็นคนที่เคลื่อนไหวอยู่นะฮะแต่ถ้าลุงอุ๊จะให้มันเป็นหน้าลุงอุ๊ลุงอุ๊จะใช้การ สปอตไลท์วิดีโอนี่สปอตไลท์แล้วนะครับสปอตไลท์วิดีโอแล้ว นะครับ นี่ครับ นะแล้วถ้าจะยกเลิกการสปอตไลท์การสปอตไลท์วิดีโอเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เรานะ เราแสดงใครก็ได้ให้ขึ้นมาหน้าจออย่างเช่นถ้าลุงอุ๊จะให้คุณพันศักดิ์ขึ้นหน้าจอลุงอุ๊ก็ไปสปอตไลท์อยู่ตรงนี้ครับสปอตไลท์วิดีโอขึ้นหน้าจอเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมครับ คุณพันศักดิ์ใช้ iPhone นะ ถ้าลุงอุ๊จะให้คุณอัตพันธ์ขึ้นหน้าจอลุงอุ๊ก็ทำแบบนี้ นะสปอตไลท์คุณอรรถพันธ์แบบนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราสปอตไลท์คนหนึ่งไปแล้ว นะครับแล้วคุณสมมุติตอนนี้คุณอรรถพันธ์ก็เป็นคนที่กำลังพูดคุยอยู่ แล้วแต่ลุงอู้อยากจะดูคนอื่นนะลุงอู้อยากจะดูน้องล่าอย่างเงี้ยนะ ลุงอู้จะใช้วิธีแบบนี้ครับ pin เนี่ยครับ pin นะ pin on first screen นี่ นะครับรูปน้องล่าหน้าใสเชียววันนี้นะ ใช้รองพื้นยี่ห้ออะไรเมื่อคืนนี้มาสหน้าแบบ sleeping หรือเปล่า <laughs> นะอันนี้คือน้องล่าเนี่ยออกอากาศแต่จริงๆแล้วนะครับคนที่อยู่ในจอเนี่ยทั้งหมดเนี่ย จะเห็น หน้าคุณอรรถพันธ์อยู่แปลกไหมเข้าใจไหมครับเรื่องนี้ที่ลุงอูพูดเนี่ย นะแล้วถ้าเผื่อลุงอูจะปิดหน้าน้องล่า unpin ตรงนี้นะปึ้งจะกลับไปหน้าคนพูดเอาใหม่ลุงอูเอาใหม่นะเอาใหม่คือตรงนี้คนเนี่ยงงมากหลายคนงงมากนะครับแต่มันเป็นประสบการณ์เนาะถ้าเรา control มันได้ตามใจเราเนาะนะครับโจทย์คืออะไร1โจทย์คือเอ๊ะ นะลุงอุ๊ cancel เรื่องของ Spotlight ก่อน นะเราพูดปกติแล้วถ้าลุงอุ๊เปิดไมค์นะถ้าลุงอุ๊เปิดไมค์แล้วพูดนะ หน้าลุงอุ๊จะขึ้นเลยเดี๋ยวลองดูก็ได้ นะครับแต่เสียงมันจะกวนกันหน่อยเนาะเดี๋ยวลุงอุ๊จะเปิดไมค์ลุงอุ๊เปิดไมค์ละ นะเห็นไหมพอลุงอุ๊เปิดไมค์ปุ๊บนะมันเป็นธรรมชาติเนาะใครเป็นคนพูดนะฮะหน้าคนนั้นจะขึ้นมาหน้าจอใครเป็นคนพูดหน้าคนนั้นจะขึ้นมานะครับเป็นปกติ ถ้าเผื่อตอนนี้ถ้าคนอื่นพูดคนนั้นหน้าเขาจะขึ้นมานะครับนั่นเป็นปกติแต่ลุงอุ๊เดี๋ยวลุงอุ๊ปิดไมค์ก่อน นะครับแต่ว่าเรา control เองได้เช่น นะตอนนี้เราพูด แล้วถ้าเผื่ออรรถพันธ์พูดแล้วเราคุยกับคุณอรรถพันธ์ ถ้าอรรถพันธ์เป็น speaker สมมุติคุณอรรถพันธ์เป็น speaker นะครับ เอาใหม่นะ ถ้าหลายคนยังงงนะครับเรื่องของการแสดงหน้าจอนะ หนึ่ง ถ้าเรา จะให้มันเป็น auto ทุกคนที่เปิดไมค์เราไม่ต้องไปคุมอะไรมัน นะครับกล้อง ในซูมมันจะหันไปหาคนที่พูด นะใครพูดกล้องจะวิ่งไปจึ๊กคนนั้นใครพูดกล้องจะวิ่งไปจึ๊กคนนั้นแต่ทีนี้สมมุติว่าเราเชิญคุณพันศักดิ์ นะครับมาเป็นคนบรรยายนะแล้วคุณพันศักดิ์ก็ ยังไงล่ะครับ คุณพันศักดิ์ก็จะต้องเป็นคนที่อยู่หน้าจอใช่ไหมครับลุงอู้ก็จะสปอตไลท์วิดีโอนี่ครับตรงนี้ครับสปอตไลท์วิดีโอคุณพันศักดิ์ นะคุณพันศักดิ์ก็จะเป็นคนที่มาเป็นผู้บรรยายเนาะแล้วถึงแม้ลุงอู้จะพูดแทรก นะถึงแม้ลุงอู้จะพูดแทรกกล้องลุงอู้ก็จะไม่แวบ แวบไปแวบมานะครับ เนี่ยเพื่อความ smooth ของเพื่อการที่จะได้ไม่แวบไปแวบมาคือคนดูจะน่ารำคาญนะถ้าคุณพันศักดิ์เป็นบุคคลสำคัญใน Zoom เป็น guest ที่สำคัญนะครับ ให้คุณพันศักดิ์เนี่ยโชว์ไปเลยนะครับ แล้วทุกคนในห้องประชุมนะครับ ก็จะได้เห็นคุณพันศักดิ์นะครับทีนี้ของแต่ละคนนะของแต่ละคนสมมุติแต่ละคนแต่ละคนไม่ใช่แต่เฉพาะลุงอูเนาะสมมุติว่าเฮ้ยไม่อยากดูคุณพันศักดิ์อะเราอยากดูคนอื่นน่ะและมันก็มีทางหนึ่งก็คือเราไปเปิดตรง Gallery View แบบนี้ครับ เราก็จะเห็นทุกคนเลยเห็นไหมเราเปิดตรง Gallery View นะฮะ Gallery View ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ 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 Gallery View นะครับ มันจะมีสวิตช์ไปสวิตช์มาระหว่าง Speaker View นะ Speaker View กับ Gallery View มันจะสวิตช์ไปสวิตช์มาอยู่ตรงนี้นะครับคำว่าสวิตช์ไปสวิตช์มานี่พวกเราเข้าใจเนาะนะครับ เพราะว่ารุ่นใหญ่เนี่ยจะงงกับเรื่องนี้แล้วมันทำให้เกิดทำความเข้าใจยากนะครับ ถ้าเผื่อเราไม่แต่ละคนไม่มาสวิตช์ตรงนี้ Speaker View กับ Gallery View มันจะมีอยู่แค่ 2 อย่างเนี่ยครับ Speaker View กับ Gallery View นะครับ ถ้าเราไม่มาเล่นตรงนี้นะครับ เปิดให้มันเป็น Speaker View คุณพันศักดิ์จะเป็นคนที่จองหน้าจอเลย เพราะว่าอะไร เพราะ host หรือลุงอู้เนี่ยได้สปอตไลท์วิดีโอคุณพันศักดิ์ไว้ จนกว่าจะ cancel spotlight นะแต่แต่ละคนดูคนอื่นได้ไหม ดูได้ครับ อยากดูใครครับ วันนี้น้องล่าสวยเนาะเราอยากดูน้องล่านะครับ เราจะมาใช้วิธี อันนี้คือทุกคนทำได้นะครับ pin วิดีโอของน้องล่ามาเป็น first screen นี่ก็ของน้องล่าก็จะเป็น first screen นะครับ จนกว่าอะไรครับ เราจะ unpin พอ unpin ก็จะกลับไปหาคุณพันศักดิ์อย่างเงี้ยครับ คุณพันศักดิ์ก็จะเป็นคนที่จองหน้าจออยู่นะอันนี้คือเรื่องของการ control หน้าจอนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปเล่นครับ เราต้องไปเล่น เล่นเพื่อที่จะให้เราเข้าใจมัน แล้วนี่อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังที่จะมา present ให้เราดูกันว่าปัญหาหนึ่งของการถูกรบกวนนะครับ จากท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยครับ คือการโดนขีดหน้าจอจากคนอื่นนะครับเนี่ยพอเราโดนขีดหน้าจอสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเราเคลียร์ได้ตรงนี้ อย่างที่สองนะครับ เวลาโดนขีดหน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็ erase ได้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเขาไม่หยุดทำยังไง เขาไม่หยุดทำไงครับ พวกเราถ้าฟังลุงโออยู่ทาง YouTube เนาะช่วยขีดแล้วก็อยู่ใน Zoom เนี่ยก็ขีดหน้าจอมาเยอะๆเลยนะครับนะ มีคนขีด มีคนขีดหน้าจอแบบนี้ครับ นะ เราทำอะไรได้บ้างนะฮะสิ่งที่เราทำได้คือเราเปิด อะไรนะ annotate ขึ้นมานะแล้วก็เคลียร์ได้เคลียร์ตรงนี้ นะแต่ถ้าเขาไม่หยุด จะเคลียร์ก็ได้หรือ จะลบอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าเขาไม่หยุด นะถ้าเขาไม่หยุดทำไงครับ disable ตรงนี้ นะครับแล้วก็ลบ เนี่ย เราทำได้ตรงนี้ครับกด more แล้วก็ disable นะครับหรือไม่งั้นถ้าสมมติว่า มันขีดได้อยู่มันมีคนขีดอยู่ นะเราจะดูชื่อเราก็ show name ของคนที่ <laughs> annotator คนที่ขีดหน้าจอ มันมีคนขีดมาชื่อ นี่ครับนงนุชขีดใหญ่เลยนงนุชอันนี้เรารู้นะครับถ้านงนุชขีดนะเราเคลียร์นงนุชยังขีดอยู่นะนงนุชขีดอยู่เราเคลียร์นะครับไม่หยุดไม่หยุดนะครับเราทำไงครับเตะนงนุชออกเลย <laughs> ก็ได้นะ co-host หรือผู้ช่วย host เตะนงนุชออกเลยก็ได้นะครับหรือจะนั่งไล่ลบก็ได้นะครับลบก็ได้นะลบก็ได้นะครับหรือถ้าไม่งั้นทำไงครับ disable ตรงนี้ครับ disable นะลบลบเนาะลบหรือไม่จะ show name ก็ได้งั้นขอบคุณครูยานะครับครู ดร.เป็ดนะครับอาจารย์เป็ดที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับได้เอาตรงนี้มาให้เราดูกัน ถ้าเราเป็น host นะครับนะพวกเราครับคือถ้าเราเป็น host อยู่นะแล้วก็มีการแชร์หน้าจอแล้วมีการขีดหน้าจอในขณะที่เราเป็น host อยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเราเป็นคนแชร์เอง นะเราทำได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่แชร์จะต้องเป็นคนดูแลตัวเอง นะลองดูอย่างนั้นนะครับใครที่เป็นคนแชร์จออยู่ตอนนี้ คุณพันศักดิ์แชร์จออยู่นะครับคุณพันศักดิ์ต้องเป็นคนดูแลตัวเองสรุปว่า คนที่ เป็นคนแชร์หน้าจอคนนั้นเนี่ยจะต้องจัดการตัวเอง เขาจะต้องจัดการตัวเองปัญหาก็มีอยู่ว่าอ้าวแล้วคนแชร์หน้าจอบางทีเขาก็จัดการไม่ได้แล้ว host ทำอะไรได้บ้างนะครับในฐานะ host ทำอะไรได้บ้างก็ฝากไปอีกฝากไปว่าถ้าเราเป็น host นะแล้วเราไม่ใช่เป็นคนแชร์หน้าจอเราเป็น host แต่ว่ามี guest มาแชร์หน้าจอแล้วเราโดนอีกคนนึง <laughs> ก่อกวนแบบนี้ในฐานะ host นอกจากวิธีการที่เราจะเตะคนที่ก่อกวนออก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครด้วยเนาะ นะครับ เตะคนที่ก่อกวนออก เราทำอะไรได้บ้างในฐานะที่เป็น host นะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของการก่อกวนในห้องประชุมในเรื่อง ไมโครโฟนนะครับลุงอุ๊ดจะแชร์แบบนี้ครับ เรื่องตรงนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้อง mute participant ก่อน คือปิด ไมโครโฟนของคนตอนที่เข้ามา ไม่ว่าเขาจะเปิดหรือปิดเข้ามาในห้องเขาจะโดนปิดก่อนทันที 2. เราจะไม่อนุญาต เพราะว่าถ้าคลิกถูกมาเนี่ยนะครับเนี่ย ถ้าเราคลิกถูกตรงนี้เนี่ยหมายความว่าคนเข้าประชุมเขาสามารถจะเปิดไมค์เองได้ ถ้าประชุมกัน 10 กว่าคนไม่เกิน 20 คน 30 คนไม่มีปัญหาแล้วครับ เราขอร้องกันได้ว่าขอปิดไมค์เนาะแต่บางครั้งเนี่ยการประชุมที่มีคนเข้าประชุมเนี่ยนะครับ 500-600 คน 700-800 คนนะฮะด้วยการประชุมแบบนี้นะครับไม่ได้ใช้เว็บไปนานะใช้การประชุมแบบนี้ ก็จะคือพอเรา allow พอเรา allow คนเปิดเรา allow คนเปิดเนาะ มันอ่านว่า allow เนาะหรือ allow allow สิ <laughs> ใช่ไหมก็ถ้าเรา allow คืออนุญาตให้มีการเปิดไมค์ได้ คน 700-800 คนเนี่ย นะครับจะมีหลายคนเลยที่เขาเปิดไมค์เอง นะครับแล้วมันก็จะวุ่นวายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาติ๊กถูกตรงนี้ออกเลยนะครับ ถ้าทำสองอย่างนี้นะคือ1นะครับเรา mute on entry คือ mute upon entry คือ ปิดก่อนตอนที่เขาให้เขาเข้าห้องมาให้ปิดไมค์เลย แล้วก็ไม่อนุญาตให้เปิด นะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีบางคนก็บอกว่า อ้าว แล้วจะ guest เขาจะเปิดเองล่ะ เขาจะเปิดเองได้ไหม guest เปิดเองไม่ได้ นะครับ ถ้าเผื่อว่า เรามีคนเข้าประชุมเยอะ100กว่าคนขึ้นไป แล้ว เราอนุญาตตรงนี้ เราอนุญาตตรงนี้ เราอนุญาตตรงนี้นะพออนุญาตตรงนี้ ก็เป็นการแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง ถ้าคนอื่นไม่เปิดไมค์ซ้อนนะ ถ้าคนอื่นไม่เปิดไมค์ซ้อน แล้ว เราจะทำยังไงอ่ะ ใช่ไหมฮะ เราจะให้การประชุมเงียบกริบ แล้วก็ไม่มีการรบกวนเลย เราจะทำยังไง นะ ลุงอุ๊ดแนะวิธีให้ วิธีการนะครับ วิธีการก็คือถ้าเรารู้ว่าใครเป็น guest สมมุตินะครับ สมมุติว่าอาจารย์สิริพรเป็น guest ปุ๊บลุงอุ๊ดทำไงรู้ไหมครับลุงอุ๊ดจะ จะ ให้ จะ rename เลยครับ จะ rename เลย เราจะ rename อาจารย์สิริพรนะครับ โดยอาจจะใส่ดอกจันนะแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ at sign อย่างนี้ก็ได้ นะ ใส่สัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งครับ นะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อาจจะใส่คำว่า G อย่างเงี้ยครับ guest แล้วก็ rename ไว้ นี่คือการจำไว้ว่า แล้วอาจารย์สิริพรก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ จะเป็นสัญลักษณ์แสดงว่านี่คือ guest หรืออีกทีหนึ่งเราคุยอาจารย์สิริพรล่วงหน้าว่าอาจารย์ครับ อาจารย์เข้ามาเสร็จยกมือเลย เข้ามาถึงนี่ยกมือเลยนะครับ ยกมือเลยอาจารย์สิริพรยกมือเลยก็เราก็จะเห็นอาจารย์สิริพรใช่ไหมครับ มาค้างอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยครับ เพื่อที่ว่าอะไรครับ พอถึงเวลาที่อาจารย์จะพูดใช่ไหมครับ เราก็มาเปิดไมค์ เราก็มาเปิดไมค์ มาถึงอาจารย์จะพูดเราก็เปิดไมค์ unmute unmute แบบนี้ครับ หรือไม่เราก็ใช้วิธีนี้ครับ ใช้วิธีว่าเรา ตั้งอาจารย์สิริพร นะ
ไปที่ left hand ก็
อันนี้ mute ก่อนนะครับ
lower hand ก็
เราตั้งอาจารย์สิริพรเป็น co-host make co-host ไปเลย การที่ใครเป็น co-host คนนั้นเปิดไมค์เองได้ นะเพราะนั้นมีหลายวิธีครับที่เราจะ จากการที่เราทำห้องประชุมมาเยอะๆ เพื่อที่จะไม่ให้ อะไรอ่ะไม่ให้ห้องประชุมเนี่ยนะครับ คือมันจะเป็นห้องประชุมที่เรียบร้อยมีระเบียบ นะฮะหลายคนก็ อาจจะเวลาประชุมนะเขาบอกมันไม่มีบรรยากาศ บรรยากาศมันต้องคุยกันนะคุยกันได้ครับไม่เกิน3คน เพราะฉะนั้น เราเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่ง แต่ว่าสะดวกที่สุดเลย ถ้าเผื่ออาจารย์สิริพรเนี่ยเรียนรู้การทำซูมมาแล้วนะครับลุงอูก็จะให้อาจารย์สิริพรเป็น co-host นะครับพอถึงเวลาเราก็ไม่ต้องไปเปิดไมค์ให้อาจารย์ ให้อาจารย์สิริพรเปิดไมค์ได้เอง แต่ว่าเราได้หมายเหตุเอาไว้แล้วว่าเป็น guest นะครับ ด้วยการใส่เครื่องหมายแบบนี้ไว้ นะเห็นไหมครับ หมดเวลาพอดีนะครับ วันนี้พรุ่งนี้ EP 50 เราจะมาเก็บตกหลาย ๆ อย่างนะครับ มาเรียนรู้พร้อมกัน แล้วก็จะมาหา คำตอบอีกหลายอย่างที่วันนี้ก็มีการบ้านอีกแล้วนะครับ ก็คือว่าในการ control เรื่องของการรบกวนเนี่ยนะครับ เราต่ออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาเหมือนกับการสัมมนาดีกว่าเนาะเหมือนกับการที่เรามาแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ก็ผิดตกยกเว้นขออภัยนะครับ ก็พรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข นะครับ กับอากาศที่กำลังตอนนี้นะครับ อากาศก็กำลังดีร่มรื่นนะครับ ฝนอาจจะมาก็พรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ